ดี
ดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ลินดาจะมาลองเล่น กระเทียม เขาเรียกว่ากระเทียม ลูกมันเป็นอันแกะดูเนี่ยหมาแกะไปแล้วอันนึง ลอยกระทง เทศกาลลอยกระทงเราต้องเล่น แกะยังอะ เมื่อกี้มีอันนึงแล้วที่หมาแกะไปแล้วอะ
เฮ้ย
โอ๊ยต้องเป็นฝั่งนี้แน่ๆเลยอะ มีสีอะไรบ้างอะลูก
เฮ้ย
มีสีอะไรบ้างคะ
เฮ้ยไม่ทำไมมันเยอะอย่างนี้เฮ้ย
อ่ะลินดาหยิบตรงนี้
เฮ้ย
เนี่ย
อุ้ยทำไมเยอะจังเลย
พอแล้วพอแล้ว เนี่ยน้องดูนี่สิคะลินดาดูนี่ก่อน
เยอะมากเลย
แล้วก็โยนลงพื้นเลย อ่ะนี่โยนลงพื้นเลยค่ะ โยนแรงๆเลย โยนลงพื้นแรงๆ
ไหน
โยนลงข้างล่างแรงๆ <laughs> สนุกนะ น้องโยนไปไกลๆสิ <laughs> นี่เดี๋ยวดู เอามาหยิบนี่อันหนึ่งอัน นี่เอามาโยนไปตรงนู้น <laughs> อ้าว ไปไหนแล้ว <laughs> กลัวเหรอลูก กลัวไหม กลัวไหมคะ ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้วนะ ไม่เล่นแล้ว เช็ดน้ำตาก่อน ไม่ร้องไห้ละ เราไม่เล่นแล้ว โอ้
ว้า
ตาไปช่วยป๊าป๊าถือเหรอค่ะเราลอยกระทงกัน ช่วยป๊าป๊าถือหน่อยแล้ว ถือกระทงค่ะลูก ไม่ใช่ถือตรงนั้น <laughs> เจ๊เจ๊กลัวลูก <laughs> เจ๊เจ๊กลัวไฟ
แม่
ถือกระทงกัน กระทงฝีมือเจ๊เจ๊ลินดา โอเค พร้อมแล้ว
ไปมาเจเจมาแล้ว
ไปจับมือป๊าป๊ากันแล้ว
มานี่มานี่แล้วจิมมี่มา
ป๊าไปนั่งข้างป๊าป๊า
มานี่
เจ๊เจ๊นั่งข้างป๊าป๊าตรงนี้
มาลอยด้วยกันมา แล้วมาแล้ว
นั่งข้างป๊าป๊ากันอ่ะจับมือจับมือไว้จับมือจิมมี่ไว้ค่ะ
จับแล้วนั่งลงนั่งลงนี่ที่เรา มา
จับมือกันไว้
จิมมี่จับนี่นี่ไปให้มาแล้ว
จับมือจิมมี่ไว้ค่ะ จับมือจิมมี่ไว้
เฮ้ย
นี่จับมือไว้จับมือจิมมี่
ไปแล้ว เย้กระทงเราไปแล้ว
บ๊ายบายกันแล้ว
บ๊ายบายกระทง
อันนี้กระทงของลินดา
ใช่แล้วค่ะของลินดา
ลูกของลินดาไปแล
ไป้
ว
ของลินดาไปแล้วค่ะ
แล้ว จิมมี่บ๊ายบายกันแล้ว บ๊ายบายกระทงกันแล้ว
ได้จ้ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ลอยด้วยอ่ะ
มาออกมาออกมาเข้ามาเข้ามาแล้วเข้ามา
กระทงไปแล้ว
กระทงไปนู่นแล้ว
เอามาเอาถือ
อ่ะเล่นไฟเย็นไม่รู้เด็กๆจะกลัวไหม
มาเดี๋ยวถือให้
เฮ้ยของดีดาไปแล้ว บ๊ายบายของดีดาไป่แล้ว
นี
ไปแล้วไปแล้วอ่ะ
สวยไหมจิมมี่ครับ เย้ สวยไหมคะ
ของดีดาไปแล้ว
อันนี้ไฟเย็นสวยไหม
มาม่าอันนี้กระทงของดีดาไปแล้วว่ะ
ไปแล้วค่ะจิมมี่ครับ
ไปเย็นเห็นไหมนั่น
จิมมี่เอาไหมครับ เย
เอาเจ๊ถือ้เหรอ เอาจิมมี่เอาไหมเอา
นี่ของหมาม่าก็มีนะเอาไหม
ไม่เอา
<laughs> หมดแล้ว
แล้วของดีดาไปแล้
หมดแล วไหน้ดูของป๊าป๊าแล้วของป๊าป๊ามีไหม
ว นี่มาม่าเอาของกระทงดีดาไปแล้ว
ก็กระทงลินดาไปแล้วน้องได้ลอยหรือยังคะ
ลอย
เราเล่นไฟเย็นอ่ะเนอะแต่จิมมี่ไม่กลัวไฟเย็นแล้ว
เฮ้ยมาม่าเอาของดีดาไปแล้ว มาม่า
ค่ะ
เอาของดีดาไปแล้ว มาม่ากำลัง ถ่ายคลิปเหรอ
ใช่เดี๋ยวป๊าป๊าเล่นไฟเย็นนี่สิ
จิมมี่
เด็กๆเอาไหม เด็กๆเล่นไฟเย็นไหม
ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้
มันสวยนะ
ขอลองหน่อย
น่ะเดี๋ยวขอหมาม่าหนึ่งอันนะสวยนะ
เอาจิเต้จับไว้จับไว้นี่
น่ะมาช่วยกันจับแล้วมาจับมือหมาม่าไว้ค่ะ
อ่ะ
จับมือหมาม่าไว้นะ เย้ จิมมี่เอาไหมคะ
นี่มาม่ากระทงที่ดาไปแล้ว
ไม่ออกไปครับไม่ออกไปครับ
มาม่ากระทงของดีดาไปแล้วว่ะ มาม่า มาม่า
ค่ะ
กระทงดีดาไปแล้ว
ไปแล
นั่นไป้แล้วไปแล้วนั่นไปไหนแล้วอ่ะ
ว นี่ โอ้โหท่าอะไรเนี่ย
เฮ้ยมาม่าหาจิ๊บขาวขาด
มีเหรอ
อ๋อมันมีโคมใช่ไหมโคมขาดเหรอคะลูก โคมสวยไหม
มาม่าเอาของดีดาไปแล้วว่ะ
ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ตรงโน้นไง
คะ
ตรงโน้นตรงโน้นตรงนี้เห็นไหมเนี่ย
สวยไหม